เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้มีเครื่องนี้เลย อันนี้คือเครื่อง vivo Y21 เนาะ อันนี้คือติดรหัสหน้าจอ นี่ จำรหัสไม่ได้ ทำยังไงดี นี่เลย โอเคนะคะ vivo Y21 เราก็ปิดเครื่องก่อนนะคะ ปิดเครื่องก่อนเลย โอเค อันนี้ก็ปิดเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มนี้นะ เปิดเครื่องแล้วก็เพิ่มเสียง กดพร้อมกัน กดเลย พอขึ้นมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ เราก็เลือกตัวล่างนะคะ กดลดเสียง พอมาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็กดตัวนี้ตัวเปิดเครื่องเนาะ ปุ่มเปิดเครื่องกดเลย หน้าจอก็จะดับไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดขึ้นมาใหม่ โอเค ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เราสามารถใช้นิ้วทัชสกรีนได้แล้ว สัมผัสได้แล้วเนาะ เราก็เลือกเลย อันนี้เราก็สามารถใช้นิ้วได้นะคะ ไม่ต้องกดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้ว เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้บอกว่าเราจะทำความสะอาดคือล้างเครื่องล้างข้อมูล ข้อมูลเราจะหายหมดนะ เราจะล้างไหม เราก็กดโอเคนะคะ ตกลง นี่ เขาก็จะทำความสะอาดคือล้างเครื่องให้เรานะคะ โอเค แล้วเราก็กดลูกศรย้อนกลับนะคะ อันนี้ แล้วเราก็เลือก Restart เนาะ ตรงนี้เลย เขาถามว่าจะ restart เครื่องใช่ไหม เราก็กดโอเคเลยนะคะ เครื่องก็จะดับไป เดี๋ยวเขาจะเปิดมาใหม่อีกรอบนึง อันนี้ก็จะใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะนานอยู่เนาะ เพราะว่าเป็นการเปิดเครื่องตอนที่เราล้างเครื่องมาแล้ว ก็ต้องรอระบบเขา อันนี้คือ vivo Y21 เนาะ เราจำรหัสไม่ได้เมื่อกี้ เราก็เลยทำการกดปุ่ม power แล้วก็เพิ่มเสียง แล้วเราก็เข้าไปล้างเครื่องนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะขึ้นหน้ามามียุงด้วย อันนี้ก็จะนานหน่อยนะ รอไปก่อน vivo ก็จะนานอยู่พอสมควร ทำอะไรไม่ได้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะ รอเขาก่อน อันนี้รอจนกว่าเขาจะเปิดเครื่องมาเองนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรมัน แล้วก็ดูแบตเราด้วยนะว่าแบตเราต้องมีประมาณ 50% หรือ 30% เป็นอย่างน้อยเนาะ ก่อนที่เราจะทำการ ล้างเครื่อง หรือถ้าแบตเราน้อยเราก็เสียบ สายชาร์จแบตไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องเรากำลังล้างอยู่แบบนี้แล้วถ้ามันดับไปเดี๋ยวโปรแกรม มันจะมีปัญหานะ โอเค อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ ขึ้นมาหน้านี้แล้วเราก็เลือกภาษาไทย แล้วก็กดเริ่มเลย พอมาแบบนี้ เราก็กด ถัดไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ยินยอมข้อตกลงของเขาแล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดยินยอมนะคะ กดถัดไป ยินยอมอีก กดถัดไป อันนี้ ก็ยอมรับ อันนี้เขาจะให้เราใส่รหัส Wi-Fi นะคะ ใส่ Wi-Fi เนาะ เราไม่ใส่แล้วก็ตั้งค่าแบบออฟไลน์นะคะ กดเลย แล้วก็กดถัดไป กดถัดไปอีก เลื่อนนะคะ แล้วก็กดยอมรับ อันนี้เขาให้เราตั้งรหัสผ่านหน้าจอเนาะ เป็นสแกนนิ้ว แล้วก็ใบหน้า แล้วก็ รหัสล็อก เรายังไม่ตั้งตอนนี้นะคะ กดข้ามไปก่อน กดเลื่อนนิดนึง แล้วก็กดถัดไป อันนี้เขาจะบอกให้เราถ่ายโอนข้อมูลเนาะ จากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ เราไม่ถ่ายโอนนะคะ อันนี้ กดข้ามไปเลย อันนี้เขาจะให้เราติดตั้งแอปเนาะ ที่ เขาเลือกมาให้เราแล้ว ถ้าเราจะเอาเราก็กดยอมรับนะคะ อันนี้คือไม่ต้องการนะคะ กดข้ามไปก่อน ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้แล้ว ขอแสดงความยินดีโทรศัพท์ของคุณเริ่มใช้งานแล้ว เริ่มเลย โอเค อันนี้ก็ เข้ามาสู่หน้า เครื่องปกติใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ โอเค นี่เลยเครื่องที่ติดรหัสนะคะ เราก็ทำตามนี้ได้เลยเนาะ นี่ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว เรา อยากได้อะไรเราก็ เครื่องทุกเครื่องต้องมีอีเมลนะคะ เราก็สามารถที่จะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็สมัครอีเมลได้เลย หรือถ้าใครมี อีเมลอยู่แล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปได้เลยเนาะ แล้วเราก็ดาวน์โหลด พวกแอปที่เราต้องการมา ก็มีคลิปสอนอยู่เนาะ เราก็ ลงไว้ให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนสมัครอีเมลหรือว่า ดึงเฟซ ดึงไลน์เอามาใส่เนาะ เราก็ลงคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน อันนี้คลิปนี้ก็เป็นการ ล้างเครื่อง vivo Y20 Y21 เนาะ ที่ติดรหัสผ่าน โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ